ลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่าจิวเวลรี่ วันนี้เรามีโปรรอมฎอนกะริมรอมฎอนใจดีลดทุกชิ้น 1,000 บาทนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นแหวนเพชรมงกุฎค่ะ จากราคาส่งอยู่ที่ 13,800 บาท จัดโปรลดลงอีก 1,000 บาท เหลือเพียง 12,800 บาทเท่านั้นนะคะ คุณดูมงกุฎค่ะ สวยงามมากๆเลย สวยงาม นึกถึงเจ้าหญิงฝั่งยุโรปเลยนะคะ นอกจากจะมีมงกุฎที่ศีรษะแล้ว เราก็จะมีมงกุฎให้กับนิ้วมือของเราด้วย เพียง 12,800 บาท น้ำหนัก 3.06 กรัมค่ะ ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ 76.94% ไซส์แหวน 52 เพชรยอดนะคะ เพชรยอดมงกุฎ 1 เม็ดนั้น 12 ตังโดยประมาณ แล้วก็บ่าข้างนะคะ 2 เม็ด 8 ตังตกเม็ดละประมาณ 4 ตังโดยประมาณ รวมแล้วทั้งหมด 20 ตังน้ำโดยประมาณ 97 เพชรสวยเป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสรสวยๆเลย ซูมดูได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เพชรสวย รูปแบบสวยนะคะ เป็นมงกุฎย่อส่วนค่ะ มงกุฎที่สวมศีรษะย่อส่วนมา แล้วก็เป็นใส่ที่นิ้วมือสวยนะ เห็นไหมคะ มงกุฎย่อส่วนเขาทำรายละเอียดดีเทลเขาทำดีค่ะ สวย อยากมอบให้กับเจ้าหญิงของใครหรือตัวเองเป็นเจ้าหญิงเหมือนกันก็ลองดูนะคะ นี่ใส่แล้วก็น่ารักแบบนี้เลยค่ะ มงกุฎเจ้าหญิงย่อส่วน เพชรสวยๆในราคาโปรสุดคุ้มทักได้เลยค่ะ นี่คุ้มมากๆเลย แหวนหัวใจประดับโบนะคะ ชิ้นนี้งานเก๋งานน่ารัก 6,900 ลดลงอีก 1,000 เหลือ 5,900 จะเป็นลม ชิ้นนี้ถูกมากๆเลยน้ำหนัก 2.03 กรัมนะคะ 2.03 กรัม 5,900 ตอนนี้หาไม่ได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมีเพชรให้ด้วยนะ เพชรเม็ดละ 6 ตังค์ด้วยนะคะ แถมกันไปเลยค่ะ แล้วก็ยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ 74.60% ไซส์แหวน 54 เพชรโดยประมาณน้ำ 9596 ค่ะ โอ้โห น่ารัก 5,900 คุณทำไม่ได้นะคะ แล้วก็จะหาที่ไหนนี่ก็นะว่าลำบากแหละ เพราะว่าน้ำหนักเขาก็ 2 กรัมนะคะ คุ้มไหมอ่ะ เกินคุ้มนะคะ 5,900 มีเพชรด้วย เป็นราคาเก่าแล้วก็จัดเป็นราคาเซลล์ให้ด้วยนะคะ ชิ้นงานสวยใหม่กริบน่ารัก งานน่ารัก มีทั้งหัวใจแล้วก็มีทั้งโบ คุณดูโบนะ โบเขาน่ารักมากๆเลยอ่ะ เนี่ย จากหัวใจจากเป็นทรงหัวใจก็ดูธรรมดา พอเติมโบขึ้นมานะ เป็นทรงนูนและโบสวยโบน่ารักอ่ะ เป็นโบที่น่ารักนะคะ เนี่ยเขาจะมีอยู่ตรงเนี้ย ได้มิติความโค้งมีช่องลม ดูแล้วหวานมากเพชรก็คือแถมให้ไปเลย 5,900 นี่โอ้โห หาไม่ได้แล้ว นี่ ออกมาหน้าตาน่ารักแบบนี้เลย นะคะสุดคุ้มค่ะสนใจทักได้เลยมองหาแหวนเพชรเท่ๆนะคะแล้วกว้างหน้ากว้างเต็มโอบหน้านิ้วเต็มเลยเนี่ยจะต้องดูวงนี้ได้เลยค่ะวงนี้ 22,500 บาทจัดโปรลดลงอีก 1,000 นะคะเหลือเพียง 21,500 บาทน้ำหนักดีค่ะ 5.85 กรัมทองคำยิงเปอร์เซ็นต์มาได้สูงนะชิ้นนี้เป็นทองสุกนะคะ 81.66% เลยค่ะไซส์แหวน60ค่ะไซส์แหวน60คุณสามารถทำไซส์ได้นะคะตัดไซส์ได้ค่ะที่ดีโอสยามชั้น3นะคะงานเขาดีค่ะถ้าไม่อยากตัดไซส์นะคะจะมีซิลิโคนลดไซส์แหวนได้ด้วยนะคะลดได้ประมาณ 2-3 เบอร์ค่ะแต่ถ้าเกิดว่ายังใหญ่อยู่สมมุติว่าคุณใส่55เนี่ยตัดได้นะคะปรึกษาช่างดูค่ะนะชิ้นนี้โอ้โหเต็มหน้านิ้วกว้างโอบหน้านิ้วแบบ เต็มที่ไปเลยนะคะเพชรแท้เหลี่ยมเกสรค่ะเม็ดละประมาณ1ตัง33เม็ดเลยทีเดียวนะคะ33ตังค่ะน้ำโดยประมาณ97แล้วชิ้นนี้มีความหมายดีๆตรงที่เป็นลายเหรียญต่อกันด้วยค่ะหมายถึงความรวยค่ะ สวยและรวยมากชิ้นนี้ผู้ชายที่แต่งตัวหน่อยก็ใส่ได้นะคะชิ้นนี้ผู้ชายที่แต่งตัวหน่อยก็ใส่ได้นะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นลายเหรียญที่ต่อกัน อย่างสวยเลยอ่ะ สวยเก๋เท่ในหนึ่งวงนี้เลย กว้าง1เซนเลยทีเดียวแล้วโอบหน้านิ้วเต็มๆนะคะ หรือวงนี้จะเคยเป็นแหวนของผู้ชายมาก่อนอันนี้ไม่แน่ใจเพราะไซส์เขา60เลยนะ60เลยนะคะ ใครที่อยากได้แหวนแถวอยู่นะ แนะนำเป็นวงนี้แทนนะคะเพราะว่าแหวนแถวตรงๆเยอะแล้วนะเกลื่อนแล้วนะคะแต่วงนี้ไม่เกลื่อนนะแล้วงานเขาดีงานเขาสวยด้วยคุณดูการแกะลายอะไรต่างๆนะคะและเปอร์เซ็นต์ทองนี่ตึมเลยนะ ทองสุกเลยอะน่าจะสั่งทำแน่นะคะถ้าแบบนี้นะคะคุณดูการต่อลายของลายเหรียญนะคะหมายถึงความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ มั่งคั่งร่ำรวยสวยและรวยมากไปในตัวนะคะเห็นไหม เป็นการต่อลายอะ แล้วก็เนี่ยดูตามทะแยงก็ได้ดูเป็นรังผึ้งก็ได้นะคะรังผึ้งก็มีความหมายดีๆอีกหมายถึงการเป็นปึกแผ่นนะคะโอ้โหแนะนำเลยค่ะวงนี้นะแนะนำเลยค่ะ จากแหวนแถวธรรมดานะคะ ที่คุณมองหาอยู่นะขอร้องเหอะเปลี่ยนเป็นวงนี้นะคะ สวยการต่อลายต่อลายนี่โหดีมากเลย นะ ดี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 เลย เปอร์เซ็นต์ทองก็สูงเห็นไหมคะ คุณจะมองการต่อลายลักษณะไหนมุมไหนเนี่ยคุณดูได้หลายลายเลยนะ ทำงานดี งานเขาดีนะ งานละเอียด เดี๋ยวจะมีผ้าเช็ดเพชรเช็ดพลอยไปให้ด้วย ยิ่งเช็ดยิ่งสวย เห็นไหมคะ โอ้โห นะ ขอร้องนะ ใครที่มองหาแหวนแถวอยู่นะ ให้เปลี่ยนมา เปลี่ยนแนวคิดเก๋ๆ วงนี้นะคะ เห็นไหม ก็จะเป็นปลอกที่แบบปลอกกว้างปลอกใหญ่อะดูเท่อะ ดูเท่นะ เราใส่แล้วเห็นไหมคะ โอ้ เท่มากอะ ลดไซส์นี้ลงมาหน่อยอะ ลองนึกจินตนาการดูเวลาเราเดินไปห้างเราใส่ไปงาน คือเราเก๋เราเท่ไปเลยอะกลายเป็นคนเก๋คนเท่แล้วรายละเอียดดีมากเห็นไหมคะ โอ้ยอยากให้ได้จริงๆเลย รับไปเลยนะคะ เห็นไหมคะลายสวยสนใจทักนะคะ คู่นี้เป็นต่างหูห่วงที่ไม่ว่าจะเป็นหูไซส์ไหนใส่ได้หมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหูบางหูปกติ หรือหูหนาใส่ได้เลยเพราะเขาเป็นห่วงไซส์กลางนะคะ ชิ้นนี้ 14,500 บาทจัดโปรลดลงอีก 1,000 เหลือเพียง 13,500 บาท น้ำหนักชั่งรวม 3.96 กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ 74.53% ค่ะ เพชรแท้เหลี่ยมเกสร 12 เม็ดรวมเป็น 18 ตังโดยประมาณน้ำโดยประมาณ 97 โอ้ย สวย งานแบบนี้นะคะ คุณ ไปสั่งทำราคานี้ไม่ได้แน่นอน แกะออกปุ๊บ ใส่ปั๊บล็อกดีกรึก งานเหล่านี้ค่าแรงไม่ต้องจ่าย คุณไม่ต้องจ่ายค่าแรงสบายเลย สบายสบาย ถ้าไปสั่งทำ 3.96 กรัมก็ 1 สลึงแล้ว 10,000 กว่าแล้วนะ แล้วก็มีเพชรอีกนะคะ แล้วก็ค่าแรงแต่ชิ้นนี้คุณไม่ต้องจ่ายค่าแรงสบายใจได้ น่ารักงานเก๋ เดี๋ยวจะขึ้นหูเทียมให้ดูนะคะ ตอนนี้เรามาเช็คความเรียบร้อยกันก่อนว่าล็อกดีอะไรดีไหม เวลาเปิดก็ดันอันนี้ขึ้นแล้วก็จับนิดนึง นี้แล้วก็ใส่กลับล็อกดี เพชรสวย เกสรนะคะ เพชรสวยๆน่ารักเห็นไหม คัตติ้งอะไรเอ่ยดีหมดดีงาม งานน่ารัก เดี๋ยวเราจะใส่ ต่างหูเทียมให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เวลาอยู่บนใบหูเราก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เห็นไหม เป็นสาวเก๋สาวเท่สาวหวานไปในตัวเลยค่ะ ต่างหูก็คือใส่ได้ทุกใบหูค่ะ น่ารัก ท่านใดสนใจนะคะ งานเก๋งานเท่แบบนี้นะ แล้วก็ปนหวานด้วยในตัวนะคะ ทักได้เลยจ้า หูเพชรพีระมิดตุ้งติ้ง ชิ้นนี้ได้ความเก๋และก็ความหวาน เพิ่มความยาวให้กับใบหน้า แล้วก็เหลี่ยมของพีระมิดเนี่ยช่วยทำให้ใบหน้าเราบุคลิกเราดูเก๋ขึ้นนะคะ ชิ้นนี้ราคาส่งอยู่ที่ 25,900 บาท จัดโปรลดลงอีก 1,000 บาท เหลือเพียง 24,900 บาท น้ำหนักชั่งรวม 3.51 กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ 77.13% เพชรแท้เหลี่ยมเกสร 22 เม็ดรวมเป็น 80 ตังค์โดยประมาณ โอ้โห ไม่น้อยเลยนะ 80 ตังค์นี่เยอะนะคะ เกือบกะรัตแล้วค่ะ น้ำเพชรโดยประมาณ 97 คู่นี้เพชรสวยตัวจริง ถ้าคุณเห็นนะคะ จะสวยกว่าในกล้องเยอะเลยค่ะ สวยกว่าในกล้องเยอะเลย บางบ้านนะคะ เขาจะมีพี่สาวน้องสาวแบบว่าที่เคยคุยกับลูกค้านะคะ เขาก็จะบอกว่าเขามีพี่สาวน้องสาวอยู่กัน 2-3 คนนะคะ เวลาเขารับชิ้นงานไปเนี่ย เขาก็จะไปใช้ด้วยกัน บางทีก็จะไปตัดแยกแปลงรูปนะคะ ให้ได้อย่างที่เขาชอบอย่างคู่นี้นะคะที่เคยขายไปนะคะ หน้าตาคล้ายๆอย่างเงี้ย เขาก็จะบางคนเหมือนน้องสาวน่ะ เขาจะเป็นทรงแบบก้านไม้ขีดนี้เขาจะชอบ แต่เขาจะไม่ชอบตุ้งติ้ง พี่สาวก็จะเอาตุ้งติ้งนี้ไปแล้วไปต่อก้านทำต่อก้านแล้วก็ทำเป็นแบบแป้นเสียบแบบนั้นนะคะ แต่บางที่เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนนะ เขาก็จะตามนี้เลย แล้วคู่นี้โอ้โห เพชรสวย เพชรสวยอ่ะ เพชรสวย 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 อ่ะ ดู เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เพชรสวย มองไกลๆดู นี่ เห็นไหม นี่ค่ะ ที่ก้านไม้ขีดก็สวย ที่พีระมิดก็สวย เช็คล็อกค่ะ ปึ๊บ นี่ ต่อมาดูอีกข้างหนึ่ง ตัวจริงเพชรสวยกว่าในกล้องนะ ดูใกล้ๆดูเหลี่ยม ดูเหลี่ยมใกล้ๆก่อน เหลี่ยมคมมาก คุณดู นะคะ แล้วดูไกลๆดูน้ำ ดูน้ำเพชรนะ ยาวรวมเดี๋ยวดูให้ดูยาวรวมด้วย ยาวรวม 2.3 2.4 ประมาณนั้น ถ้าว่าแท่งไม้ขีดนี้ก็ประมาณ1เซนครึ่ง อันนี้ก็ กี่มิลประมาณไม่ใช่ประมาณตามนี้เลย7มิลนะแบบกว้างฐานกว้างสุดนะคะ โอ้โหเพชรสวย ท่านใดที่มองหาต่างหูแบบ ตุ้งติ้งนะคะที่งานสวยๆเพชรสวยๆแล้วก็เป็นแบบทรงเก๋บนเท่นะคะเป็นทรงเลขาคณิตทั้งบนและล่างนะคะเก๋ๆเท่ๆแล้วก็ไฟดีพุ่งแบบนี้นะทักคู่นี้ได้เลยนะคะและวันนี้จบลงแล้ว5รายการชอบรายการไหนอย่างไรโทรได้ส่งข้อความได้นะคะตลอด24ชั่วโมงเลยค่ะอัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะเห็นไหม เพชรสวยมาก โทรมานะคะหรือส่งข้อความก็ได้ค่ะ